ทบทวนการเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยน นะครับเศษส่วนให้เป็นทศนิยมโดยการทำตัวส่วนให้เป็นสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับหรือการหารก็ได้ ใครจะหารก็ได้เอาสามตั้งหารด้วยสี่ก็ได้อ่าลองดูนะข้อสอง นะครับ อ่าทบทวนบางข้อนะครับเอาเป็นข้อสี่ด้วยกันลองดูเนาะลองคิดดู เปลี่ยนให้เป็นทศนิยม เปลี่ยนให้เป็นทศนิยม ข้อห้า อ่าสักสามข้อนะครับประเด็นนี้ เศษหนึ่งส่วนแปดอ่ะ คิด สามข้อ ทำวิธีไหนก็ได้ง่ายๆทำเองให้หมดเลยพี่แบงค์ทบทวนนิดหน่อย อ่าพี่แบงค์ทบทวนการหารอ่ะ สามหารด้วยสี่พร้อม สามน้อยกว่าสี่ใส่ศูนย์ใส่จุดเพิ่มศูนย์ สี่คูณเลยได้สามสิบสี่เจ็ดยี่สิบแปด สามสิบลบยี่สิบแปดเหลือสอง เพิ่มศูนย์ สี่คูณเลยยี่สิบครับสี่ห้า ยี่สิบนะครับ ลบกันเหลือศูนย์ นะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อไปนะครับเอาแปดตั้งหารด้วยห้า เอาแปดตั้งหารด้วยห้า เอาเศษตั้งหารด้วยส่วน แปดหารด้วยห้า ห้าหนึ่ง ห้า แปดลบห้าเหลือสามใส่จุดเพิ่มศูนย์ ห้าหกสามสิบลบกันเหลือศูนย์ คำตอบข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดหก ต่อไปนะครับเอาหนึ่งหารด้วยแปด เอาหนึ่งหารด้วยแปด ใส่ศูนย์หนึ่งตัวใส่จุดเพิ่มศูนย์แปดหนึ่งแปดลบกันเหลือสองเพิ่มศูนย์ แปดสองสิบหกยี่สิบลบสิบหกเหลือสี่เพิ่มศูนย์แปดห้าสี่สิบ ลบกันเหลือศูนย์คำตอบข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เรียบร้อย จบนี่คือข้อห้า หน้าแปดสิบเอ็ดข้อสอง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบ เรียบร้อยครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ศูนย์จุดเก้า สบายมากเศษเก้าส่วนสิบใช่ไหมเออถ้าเกิดข้อไหนเนี่ยทำเป็นเศษส่วนต่ำได้น้องก็ทำด้วยนะครับลองดูเนาะ ศูนย์จุดเก้า ทำเป็นเศษส่วนนะครับ ตรวจสอบได้ไงครับว่าเศษส่วนนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว จำนวนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเนี่ยจะมีหรมของเศษและส่วนเป็นหนึ่ง จะมีตัวหารร่วมที่มากที่สุดของตัวเศษกับตัวส่วนเป็นหนึ่งนะครับนี่คือประเด็นของเอ่อการตรวจสอบว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับ ให้เอาตัวเศษกับตัวส่วนไปหาหรมหารร่วมมากแล้วหรมได้หนึ่ง นั่นแหละครับคือความรู้ของตอนเทอมหนึ่ง นะครับความรู้ของตอนเทอมหนึ่งเอาลองดูนะ ถามได้ถามได้ เด็กธิดาเด็กแสงทองอย่ามัวแต่ขายบัตรเพลินนะครับเรียนหนังสือด้วย น้องครับเสาร์หน้าพี่แบงค์ไม่หยุดนะครับถึงแม้ว่าโรงเรียนจะหายไปถึงสามโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงทองธิดาหรือว่ายวเนื่องจากพี่แบงค์เนี่ยหยุดไปแล้วในวันพ่อซึ่งเป็นวันที่พี่แบงค์ให้ความสำคัญมากที่สุดเป็นวันชาตินะครับวันพ่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์หน้าถึงแม้ว่ายวจะเรียนชดที่โรงเรียน นะครับ นะแสงทองธิดาเนี่ยจะมีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับแต่พี่แบงค์หยุดไม่ได้นะครับ หยุดไม่ได้เพราะว่าพี่แบงค์หยุดวันชาติไปแล้วนะครับก็วันที่ สำคัญลงลงมาเยอะๆเลยนะครับก็คงไม่ได้หยุดนะครับ สบายมากน้องๆยวก็ค่อยมาเรียนวันอาทิตย์นะครับแสงทองธิดาก็ค่อยมาเรียนวันอาทิตย์นะครับอ่า ศูนย์จุดเก้า นะครับกลายเป็นเศษเก้าส่วนสิบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับก็คือเศษสิบแปดส่วน เศษสิบแปดส่วนร้อยนะครับ ทำความเข้าใจ ซึ่งเศษสิบแปดส่วนร้อยนะครับพี่แบงค์ใช้แม่สองกันทอนกลายเป็นเศษเก้าส่วนอะไรครับเศษเก้าส่วนห้าสิบนะข้อสี่ ต่อไปข้อห้านะครับ ลองดู ฝึกทำนะครับนี่คือประเด็นของการเปลี่ยน ทศนิยมนะครับให้เป็นเศษส่วน อ่าทีนี้เรามาดูประเด็นของการ น้องครับ เปิดหน้าที่แปดสองนะครับเรามาดูเรื่องทศนิยมซ้ำนะครับทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำนะครับ ลองเขียนดูนะครับ หน้าที่แปดสอง ฝึกเขียนนะครับ อ่าใครถามยกมือขึ้นนะครับหน้าที่แปดสองฝึกเขียนนะมีตัวอย่างอยู่แล้วครับเดี๋ยวพี่แบงค์อธิบายอีกทีหนึ่ง ด้านหลังครับ เรียนทางข้าวเลยนะครับวันนี้เป็นอะไร นะ ต้องตั้งใจนะ นะครับ อนาคตน้องๆเก่งเนาะ ศูนย์จุดสี่ สี่สี่ ไปเรื่อยเรื่อย ศูนย์จุดสี่สี่สี่ไปเรื่อยนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ ซ้ำ ศูนย์จุดสี่สี่ ซ้ำนะครับอ่านว่า ศูนย์จุดสี่สี่ ซ้ำ ศูนย์จุดสี่ สี่ซ้ำ ศูนย์จุดสี่สี่ ซ้ำครับ ต่อไปข้อสามนี่ซ้ำสองตัวแล้วเราก็ต้องใส่จุดข้างบนเลขหนึ่งกับเลขสองแต่ถ้าเกิดซ้ำสามตัวเขาจะไม่ใส่จุดจุดจุดเพราะว่ามันดูยากมันตาลายเขาจะใส่จุดเฉพาะตัวเลขตัวแรกที่ซ้ำกับตัวเลขตัวสุดท้ายที่ซ้ำดีมากปนุ อ่าข้อสามก่อนข้อสามก่อน ลองเขียนดู ใช้สมองเยอะๆใช้ตาเยอะๆอย่าใช้ปากเยอะ ใช้ตาเยอะๆใช้สมองเยอะๆอย่าใช้ปากเยอะปากใช้เยอะเกิน เขาแมวเปลี่ยนไป เขาแมวเปลี่ยนไป อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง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 ไปเรื่อย เขียนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ใส่จุดบนเลขหนึ่งกับเลขสองอ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วพูดย้อนอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งสองสาม สมาธิ หนึ่งสองสาม โอเคนะครับ ต่อไปข้อสี่ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ห้าซ้ำเขียนลงไปเนาะ ลองดู ลองดูนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูข้อห้าข้อห้าข้อสี่ที่เขียนเอง ข้อห้าพอ ข้อห้าพอ ดูตัวนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองไปเรื่อยเรื่อย น้องๆครับสองหนึ่งสอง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 สองสองไปเรื่อยนะครับ ซ้ำสามตัวแล้ว มาแล้วครับนายแบบของเราช่วยมาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนนิดนึงครับ นายแบบพรีเซนเตอร์เสื้อเซ็งเป็ดครับ แนวไหมแนวไหมแนว โชว์ตัวนิดนึงครับน้องให้เกียรติเพื่อนนิดนึง นะครับเหรียญทองกีฬาซาเลเซียนคนล่าสุดนะครับ นะ ขอเชิญโชว์เสื้อเซ็งเป็ดอันแสนภูมิใจหน่อยนะครับซื้อที่ไหนเนี่ย แนวแนวเสื้อเซ็งเป็ดน้องน้องอาจจะไม่เห็นดีน้องช่วยโชว์หน่อยช่วยโชว์หน่อย ช่วยโชว์หน่อย อ่าเดี๋ยวน้องเราเลือกค่อยแอบดูนะเขาดังแล้วเขาไม่อยากบอกใคร เสื้อเขาจะเขียนอย่างนี้ครับเขียนว่าเซ็งเสร็จมีลูกเป็ดอ่าเนี่ยไหมเออ เป็นตัวครับ เฮ้ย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 เอาต่อต่อต่อ ศูนย์จุดสองหนึ่งสอง ใส่จุดบนเลขสองกับเลขสองอ่ะเร็ว ศูนย์จุดสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามเขียน เอาเร็วเร็วเร็ว น้องจ๋า เสียงดังเกิน เสียงดังเกิน ด้านหลังไอปิดปากเลยนะครับ เอาพร้อมศูนย์จุดสองหนึ่งสอง ต่อไปนะครับสองหนึ่งสองสาม สองหนึ่งสองสาม อ่าต่อนะ ข้อหกน้องๆครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ ไปเรื่อยๆนะเอาข้อเจ็ดดีกว่าข้อเจ็ดข้อเจ็ดจะมีบางส่วนซ้ำบางส่วนไม่ซ้ำละ ตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อหกทศนิยมทุกตัวเป็นทศนิยมซ้ำหมดเลยแต่ข้อเจ็ดมีบางตัวซ้ำบางตัวไม่ซ้ำนะครับ ศูนย์ไม่มีครับหนึ่ง สอง สอง สองไปเรื่อย อ่า ไหนอ่ะ อ่ามีมีมีเอาจากไม้ทัดให้ อ่า อ่า เขาจะโชว์เสื้อเซ็งเป็ดครับ ดูท่าเดินเขาครับ อ่าพร้อมพร้อม โอ้ยไม่เอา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  อ่าเร็วเฮฮาพอสมควร อ๋อรู้แล้วทำไมเขาถึงเซ็งเป็ดเขาซิปแตกนี่เอง อย่าเลยอย่าเซ็งเป็ดเลยใส่เสื้อนี้เราจะเซ็งเป็ดจริงๆใส่เสื้อให้มันแบบสมหวังสมหวังหน่อย อ่าพร้อมนะครับน้องๆครับ
ดีเวอร์
อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง สอง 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 ไปเรื่อยเอาเขียน ศูนย์จุดหนึ่งสอง ใส่จุดเฉพาะบนเลขสอง ใส่จุดเฉพาะบนเลขสองอ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง สอง ซ้ำ ศูนย์จุด หนึ่งสอง
ไอ้ในผูทำไมแกวะ
สองซ้ำ อ่าทำความเข้าใจ ทำเร็ว ไม่เริ่มไม่สบายแล้วครับเจตพลเธอเริ่มไม่สบาย อ่าพร้อมหรือยังด้านหลังเดี๋ยวพี่แบงค์อธิบายข้อเดียวคือข้อสิบนะครับ ข้อที่เป็นลบน้องต้องเขียนว่าลบนะครับ รอลิงบอใบไม้ลบ รอโอบอลบ รอโอบอลบ ลบดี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  อ่าข้อสิบครับ ข้อสิบพร้อม เตรียมตัวนะ ข้อสิบพร้อมจ้ะ หนึ่งจุดสองโทษทีครับหนึ่งจุดศูนย์สอง สาม สี่ห้าหกสามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหก ไปเรื่อยเรื่อย เอาเบรกแค่นี้ก่อน ทำความเข้าใจเร็ว น้องครับตัวที่สามคือสามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหก เลขศูนย์กับเลขสองไม่ซ้ำไม่ต้องใส่จุด ตอบหนึ่งจุดศูนย์สอง สามสี่ห้าหก ใส่จุดเฉพาะเลขสามกับเลขหกเป็นตัวแรกและตัวสุดท้ายที่ซ้ำคำอ่าน เริ่มหนึ่งจุด ศูนย์สอง หนึ่งจุดศูนย์สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งจุดศูนย์สองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกซ้ำ วักนิดนึงนะครับเสียงดังเกิน น้องครับเสียงดังเกินอีกแล้ว น้องครับเสียงดังเกินอีกแล้วนะครับ คุณเขียนนะครับ อ่าต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่รูปเศษส่วน มันมีมากกว่าหนึ่งแบบ แบบแรกคือแบบที่ทศนิยมทุกตัวซ้ำง่าย ง่าย แบบที่ทศนิยมทุกตัวซ้ำมันง่ายแบบที่ทศนิยมบางตัวซ้ำมันเอ่อทศนิยมบางตัวซ้ำมันจะยากกว่าแบบนี้จะยากกว่า อ่าเดี๋ยวพี่แบงค์ขอพูด ตัวที่มันซ้ำทุกตัวนะซ้ำหนึ่งตัวส่วนด้วยเก้าหนึ่งตัว ซ้ำสองตัวส่วนด้วยเก้าสองตัว ซ้ำสามตัวส่วนด้วยเก้าสามตัวซ้ำสี่ตัวส่วนด้วยเก้าสี่ตัวซ้ำห้าตัวส่วนด้วยเก้า ใช่อันนี้คือแบบที่มันเป็นทศนิยมซ้ำหมดเลย อ่าน้องครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูประเด็นสี่ข้อนี้ที่เป็นทศนิยมที่ทุกตัวซ้ำนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้าซ้ำถ้าซ้ำหนึ่งตัวก็ส่วนด้วยเก้าหนึ่งตัว แต่เนื่องจากเศษสามส่วนเก้ายังสามารถใช้แม่สามตัดทอนได้เป็นเศษส่วนต่ำ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งห้าซ้ำ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษสิบห้าส่วนเก้าสิบเก้า ใช้แม่สามตัดทอน สาม ห้า สิบห้า สามคูณสามสามได้เก้าสิบเก้า เห็นยัง ต่อไปข้อที่สอง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าซ้ำ เขียนเป็นเศษหนึ่งร้อยห้าส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซ้ำสามตำแหน่งนะครับ ที่แบงค์ใช้แม่สามตัดทอนสาม สาม เก้า สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม เก้าตอบเศษสามสิบห้าส่วนสามร้อย สามสิบสาม ต่อไปข้อสิบหกนะครับ ได้ เศษ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ส่วน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเออ เห็นยัง ทีนี้เรามาดูประเด็นที่มันเป็นทศนิยม ที่บางส่วนซ้ำบางส่วนไม่ซ้ำนะครับอ่าเตรียมตัวนะอ่าทีนี้เป็นประเด็นที่ เป็นทศนิยมซ้ำทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำแต่ซ้ำบางส่วนบางส่วนไม่ซ้ำนะ หลักการทำมีดังนี้ครับให้เอาทศนิยมทุกตัว ลบด้วยทศนิยมตัวที่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำคือเลขอะไรครับสอง แค่นี้ตัวส่วนฟังว่าทำยังไง ตัวส่วนเนี่ยให้ดูว่าซ้ำกี่ตัว เราเห็นว่าซ้ำตัวเดียวคือเลขสามให้ใส่เลขเก้าตัวหนึ่ง ซ้ำใส่เลขเก้าไม่ซ้ำใส่เลขศูนย์ซ้ำใส่เลขเก้าไม่ซ้ำใส่เลขศูนย์พอซ้ำหนึ่งตัวใส่เลขเก้าหนึ่งตัวแล้วไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็ส่วนด้วยศูนย์หนึ่งตัวเอาใหม่พี่แบงค์อธิบายใหม่ ทศนิยมไม่รู้จบ แบบซ้ำบางส่วนนะเห็นไหมซ้ำบางส่วนเป็นแบบซ้ำเนี่ยแต่เลขสองไม่ซ้ำเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดสอง สาม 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 สามไปเรื่อย ให้เอาทศนิยมทุกตัวคือยี่สิบสามลบกับตัวที่ไม่ซ้ำคือเลขสอง ส่วนด้วยซ้ำหนึ่งตัวก็ส่วนด้วยเก้าหนึ่งตัวไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็ส่วนด้วยศูนย์หนึ่งตัว คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนเก้าสิบ ซึ่ง พี่แบงค์สามารถใช้แม่สาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามคูณสามสิบได้เก้าสิบโจ้นี่คือข้อยี่สิบสองต่อไปข้อยี่สิบหก ทำความเข้าใจ เสื้อฟ้าครับเตือนรอบที่สองของวันนี้เสื้อฟ้าครับชอบเขาแมวก็ให้แม่มาขอ อย่าให้เขาแมวรอนานแรงเขาแมวเป็นสาวแก้มแดงเสื้อฟ้าอย่าแกล้งให้เขาแมวรอนาน
สินสอดสองบาท ไม่เก้าเดือนแล้วคนนี้ เขายังถึงเก้าเดือนแล้ว
เขาแมวชอบเที่ยวมันผิดหรือไงเขาแมวรักในเสียงดนตรีเขาแมวเมื่อมาแต่ก็ดีดีหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวมีเฮ เฮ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 แป๊กแป๊กเฮเฮเฮแป๊กแป๊ก เขาแมวเป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกเอาตามผับตามบาร์เขาแมวชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบมีหาแต่ในบ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในใจก็เดี๋ยวกลับไปกับรายงานตัวตอนนี้เป็นเลลาทัว ก็เต้นมัวมัวไม่กลัวฟ้าดินโอ้เฮ้เย่เย่เย่ เดี๋ยวเข้าแมวกลับไปมีอารมณ์ครับไปยกต่อ อ้าวต่อ เอาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับไปลบกับไม่ซ้ำคือหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ เอาทั้งหมดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ไปลบที่ไม่ซ้ำคือเลขหนึ่ง ซ้ำสองตัวส่วนได้เก้าสองตัวไม่ซ้ำตัวหนึ่งส่วนได้ศูนย์ตัวหนึ่ง ร้อยยี่สิบเจ็ดลบหนึ่งได้ร้อยยี่สิบหก ส่วนได้เก้าร้อยเก้าสิบ เอาใช้แม่สองพร้อม สองหกสิบสองสองสามหก ตั้งใจเรียนนะสองสี่แปดสองเก้าสิบแปดสองห้าสิบ หกสิบสามกับสี่ร้อยเก้าสิบห้าอ่ะสมมติว่าพี่แบงค์ต้องการเช็คว่าเป็นเศษส่วนต่างหรือยังอ่ะพี่แบงค์เอาไปเอาตัวเศษกับตัวส่วนไปยูคลิด จำยูคลิดได้ไหม
จำได้
ดีมากน่ารักจริงๆ อ่ะหกสิบสามคูณอะไรใกล้เคียงสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนาะ คูณอะไรฮะ แปดแปดเกินไหมแปดเกินคูณได้แค่เจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเนาะ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้ หกสิบสามคูณเจ็ดได้อะไรฮะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า ห้าสิบสี่ครับให้สี่คูณหนึ่งได้ห้าสิบสี่ลบกันเหลือเจ็ด เจ็ดอะไรครับเจ็ดเจ็ดสี่เก้าลบกันเหลืออะไร เหลือห้าใช่ไหม ห้าหนึ่งห้าลบกันเหลือสอง อ่าสองสองหนึ่งคูณสองได้สอง ขอรอได้หนึ่งแล้วแสดงว่าแทนแทน จำนวนนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว จบ จบ ต่อไปข้อสามสองคิด อ่าพอครับ เตรียมตัว ศูนย์จุดสามสองเจ็ดสี่ เอาได้ศูนย์ ได้อะไรได้อะไรเอาใหม่ ผิดตรงไหนฮะ ยูผิดเหรอ ได้อะไรครับ นี่อ๋อได้เก้าโอ้โทษทีฮะเก้าอะไรฮะเก้าหกห้าสี่โอ้โทษที ใช้เก้าโทษทีโทษทีผิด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 อ่าโทษทีครับโทษทีตะกี้พี่ทำไมครับยูคลิปผิดครับเก้าหกเท่าไหร่ห้าสิบสี่ดีมากโทษทีครับอะไรครับเก้าเก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าห้าสี่สิบห้า เก้าห้าสิบห้าตอบเท่าไหร่ครับเศษเจ็ดส่วนห้าอ่าขออภัยด้วยครับ ดีมากที่บอก อ่าโทษทีครับโทษที ต่อไปข้อสามสองด้านหลังครับลองคิด อีกนิดเดียว อีกสิบนาทีแป๊บเดียวครับ อ่าพร้อม ตัวเศษที่ยังไงสามพันสองร้อยเจ็ดสิบอะไรครับสี่ลบกันเลยอะไร ลบกับสายสอง อ่าเก้าสองตัวครับ ศูนย์สองตัว สามพันสองร้อยสี่สิบสองส่วน เก้าพันเก้าร้อย จดทันไหม จดทันไหม วรพลครับ อ่าใช้แม่สองครับสองหนึ่งสอง สองหกหนึ่งสองสองสองสี่สองสองสองสี่แปด สองเก้าสิบแปดสองห้าสิบ ใช้แม่อะไรได้ครับ แม่เก้าได้ แม่เก้าได้เหรอไม่ได้ อ่าเป็นเศษส่วนต่ำยัง อ่ายูคลิดแล้วเป็นเศษส่วนต่ำใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ข้อสายสามเหมือนเดิม สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดลบสองส่วนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อยสี่หกลบอะไรครับสิบสองไม่ใช่ร้อยยี่สิบสี่ส่วนอะไรครับเก้าพันอ่า นะครับ เอาเร็ว อ่าพี่แบงค์ฝากเป็นการบ้านแล้วนะไปทำเองนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูการคูณพวกนามด้วยพวกนาม